Just to confirm, do you have an account here with us?
Uh, I have account with you.
You have an account here?
Yes.
Okay, perfect. And were you wanting large bills,
Sorry, yeah.
Do you want a hundred?
Yeah, everything. Hundred better. Yeah, hundred better. Thank you. ตอนนี้ก็มาเบิกเงินนะคะ เราปิดประตูก็เลยไม่ค่อยได้ยินเขา ตอนนี้ หัวจะขาดหน่อยนะคะ หัวจะขาดหน่อย ก็มาได้แล้วนะคะ คนมาเบิกตังค์เยอะมากเลย จะมา จะอ่า มาเบิกตังค์ จะไปทำธุรกิจนะคะ ที่เมืองไทยเราชื่อว่าธุรกิจ TSW นะคะ รวมทั้งจันมาขายของออนไลน์ รวมทั้ง เงินจันมาขาย
Your signature on the back of the check, okay?
Yes ma'am. การขายออนไลน์จะมามันมันเลิศมากเลยนะคะ ทำให้จันมาไม่ไม่หยุดที่จะก้าวไปหรือจะจะเริ่มเติบโตในด้านออนไลน์นะคะ เขียนตรงไหน มาคล่องเลยนะคะ มาเบิกเงิน ต้องเซฟเอาไว้ โอเคนะคะ คุยต่อ จันมาก็เบิกเงินประมาณ หนึ่งแสนบาทนะคะ ประมาณหนึ่งแสนบาท ก็คือเงินที่ได้จากการขายออนไลน์ โอนเข้าไปในแบงก์ ขายออนไลน์โอนเข้าแบงก์ ขายออนไลน์โอนเข้าแบงก์นะคะ คราวนี้พอเราสะสมแล้วก็เราก็มาเอาออกมาเพื่อที่เราจะทำธุรกิจนะคะ เราก็ต้องก้าวไปอ่ะ แทนที่เราจะไปนั่งดู ทีวีข่าวลบๆ เฟซบุ๊กข่าวลบๆ เรา เอามา เราเอามาทำ รายได้ให้กับเราแล้วเราก็จะไม่คิดเรื่องลบๆค่ะ เราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะไปเรื่อยๆ เราก็จะดำเนินการเราไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันเบาอ่ะ มันเบาสมองอ่ะ ในด้านขายออนไลน์อะค่ะ มันเบาสมอง ก็คือ เดี๋ยวจะมาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าจะมาขายยังไงเนาะ ตอนนี้ก็ กำลัง รอเขานับเงินอยู่ นะคะ เดี๋ยวจันมาก็จะซื้อเครื่องนับเงินไว้ที่บ้าน
Inside the envelope I'm sending now.
Thank you.
Anything else I can help you with?
Thank you so much.
Perfect. You enjoy the rest of your day.
Thank you. จะเขาบอกอย่างดอกนะพี่น้อง <laughs> มีแต่คำถาม <laughs> มีแต่คำถาม ตอนนี้จันมาก็ได้เงินแล้วนะ Thank you so much. เงินก็อยู่ในนี้ว่าสั้นเพื่อนว่าเอ้า อือฮึ อือฮึ ไปค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจันมาก็ไปต่อ อือฮึ ก็คือเราจะไม่ได้นับเหรอจันมาจะต้องนับเงินนะ อืม เดี๋ยวต้องดู ว่าเขาให้เราครบหรือเปล่า โอเค เป็นเงินจริงๆนะคะ เป็นเงินจริงๆ อือฮึ ครบนะคะ อืม ไปบ้าน <laughs> ไปบ้านเรา เดี๋ยวนับที่บ้านเราเพิ่มเติมอีกนะคะ อืม ถอยก่อน ต้องจอดที่ธนาคารนับ <laughs> ที่จริงเราต้องแกะนับตรงนั้นเลยเนาะ เออ แต่ไม่เคย ไม่เคยผิดหวังที่ธนาคารทำเนาะ มันต้องต้องมานับตรงนั้นก่อนแล้วถึงจะไปได้ เออ ตลกดีจันมา ค่ะ เดี๋ยวจันมาก็ขับรถกลับบ้าน ก็จะกลับไปทำงานต่อ ก็จะไปส่งอ่ามักทองคำด้วยกับอ่าที่พาแบรนด์นะเนี่ย วันวัน วันวันจะมาหาแต่เงินเข้าบ้านเด้ อืม วันวันจะมาหาแต่เงินเข้าบ้าน แต่สนุกดีค่ะ ทำงานกับเงินสนุกดี โอเค จอดไฟแดงพอดี ก็มาเชิญชวนนะเพื่อน YouTube นะ เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ การขายออนไลน์ แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยไป ทีนี้อ่ะมันมีเงินเข้าอยู่อย่างเงี้ย เราก็สนุกอะค่ะ ทำงานกับเงินมันสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็แหมคราวนี้พูดไทยใช่นะจันมา <laughs> แล้วก็เมื่อกี้มันก็มันตื่นเต้นนิดหน่อยเนาะ เบิกเงินทีไรก็ตื่นเต้นทุกทีแหละจันมาน่ะ อืม ขอให้เพื่อนๆ ตั้งใจทำ YouTube นะคะ เดี๋ยวก็จะมีสปอนเซอร์มาหาเราให้ขายนู่นขายนี่นะคะ อัปเกรดทุกวันนะคะ แล้วก็ทำ YouTube ทุกวันทุกวันนะคะ จันมาก็บอกแต่เพื่อนๆให้ทำแต่เจ้าว่าจันมาผ่านแล้ว วันนี้ก็ได้ข่าวดีเงินเข้าร้อยเหรียญนะคะ ของจันมาจาก YouTube นะคะ สามีบอกเมื่อกี้นี้แล้ว ก็เลยโอเค <laughs> ก็เลยโอเค <laughs> เป็นอะไรที่เป็นกำลังใจนะคะ ตอนนี้จิตใจจันมาความคิดจันมาก็มีแต่ทำงานหาเงิน ทำงาน ทำงานด้วยเงิน ทำงานเงินต่อเงินนะคะ อืม เป็นอะไรที่มันมีความสุขอะเปิดแอร์สักหน่อยเท็กซัสร้อนมาก ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าสิบสาม ฟาเรนไฮต์นะคะจ๊ะ เก้าสิบสาม ฟาเรนไฮต์นะคะตอนนี้ อืม อันนี้จะมาก็จะเข้าลู่ทางละ ขับรถก็อยู่ใกล้ๆบ้านจันมานี่แหละจันมาไม่ได้ขับรถไปไกลเด้ ไม่ต้องเป็นห่วงจันมานะคะ เนี่ยก็เข้าซอยบ้านจันมาแล้วนี่ ธนาคารก็อยู่หน้าบ้านจันมานี่ ไม่ต้องไปไหน ก็เชิญชวนเพื่อนๆมาขายออนไลน์เนาะ จันมาก็มาเบิกเงินซึ่งไปเป็นหุ้นส่วน หุ้นส่วนใหญ่ ลงในตำแหน่งที่เอ่อ วี ไอ พี เลยค่ะ โอเค สนุกดีนะคะทำ <laughs> ทำงานได้เงินแล้วมันสนุกสนุก อืม ตอนนี้ อะไรมันก็ ไม่ไม่เป็นตามคำที่เราคาดหวังอะไรทุกอย่างเนาะ เกี่ยวกับ สถานบ้านเมืองนะคะเราก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะเราก็ทำงาน ทำงานของเราไปเรื่อยๆป้องกันของเราไปเรื่อยๆค่ะทำจิตใจให้ผ่องแผ้วไป ตามคำของพระพุทธเจ้าเราเนาะ ขอให้ทุกคน อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ <laughs> จันมาก็จบเท่านี้ละไป จันมาก็เตรียมตัวไปทำงานต่อ